ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของแม่น้ำหนึ่ง งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้วิ่งรูด หก กับ แปด ฟัน หก เจาะ หกแปด หกเจ็ด หกสาม แปดเจ็ด แปดสาม และ เจ็ดสาม ชุดสี่ตัวตัดเล่น หก แปด เจ็ด สาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ